อายุก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับวิดีโอในวันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็มาอยู่กันในส่วนของเกมเนาะ Roblox เองกันอย่างใน map นะคะที่มีชื่อว่า Toilet Tower Defense เอง ซึ่งฟังไม่ผิดนะคะ มันเป็นแนวป้องกันฐานที่จะมีตัว monster เป็นห้องน้ำนั่นเองค่ะถามจริงนะทุกคนถ้าใครได้ดูในส่วนของการ์ตูนของทางฝั่งยุโรปเนี่ยมันจะมีการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างดังมากๆในตอนนี้ เหมือนจะชื่อว่า Skibidi อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละซึ่งเราเนี่ยยังไม่ได้ไปดูนะคะ ไปเจอแบบนี้มาเพราะว่าแฟนเนี่ยแนะนำหรือว่าแนะนำไอ้เจ้าตัวการ์ตูนเรื่องนี้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ซึ่งเราเนี่ยก็ลองไปแบบไปลองเล่นดูต่างๆหลาย map อยู่เหมือนกันนะคะจนมาเจอแบบนี้แบบนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะคะภาพมันก็เลยอาจจะยังแบบไม่ค่อยดูแบบมีอะไรมากเท่าไหร่ แต่เราเนี่ยจะมาประเดิมวิธีการเล่น map ที่มีชื่อว่า Toilet Tower Defense ซึ่งตัวละครเนี่ยส่วนใหญ่นะคะที่เป็นตัวป้องกันฐานจะเป็นตัวที่มันเป็นแบบทีวี พวกกล้องวงจรปิด หรือว่าเป็นพวกลำโพงนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมการ์ตูนเรื่องนี้ ถึงต้องให้หัวของตัวพวกนี้เนี่ยมันเป็นตัวเครื่องแบบพวกอิเล็กทรอนิกส์อะไรแบบนั้นนะคะทุกคน ถ้าใครได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้ก็สามารถมาแนะนำกันได้ว่ามันสนุกหรือเปล่านั่นเองนะ นี่ Scientist ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีกิจกรรมเป็นแบบ Scientist Update อะไรนี้ด้วยเดี๋ยวเราเนี่ยพามาดูระบบกันก่อนนะคะว่าในส่วนของไอ้เจ้าตัวแบบนี้เนี่ยมันมีระบบอะไรกันบ้าง อย่างแรกนะคะเขาก็จะมีตัว unit ให้เราเนี่ยสามารถสวมใส่ได้ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่หลายระดับด้วยกัน พร้อมกับมีค่า stat damage ดี พี เอส cooldown แล้วก็ range แล้วก็จะมีการ equip Blaze สวมใส่ได้ ห้า ตัวนะคะ แล้วก็มีการขาย sell unit ก็คือจะมีโอกาสได้ซ้ำ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็สามารถกด sell unit แล้วก็เลือกตัวได้เลยว่าจะขายตัวไหน ซึ่งในการขายเนี่ยก็คือจะลดราคาค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วก็จะมีร้านค้า shop ตรงนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นระดับแบบ exclusive shop ก็คือสามารถใช้ Robux เนี่ยในการซื้อได้เห็นไหม มันจะมีแบบสุ่มๆด้วยนะทุกคน จะมีตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็น Scientist Camera Man ถ้าเป็นตัว ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็น Large Scientist Camera Man แล้วก็ตัวสุดท้ายที่แพงมากนะ ก็คือ Engineer Camera Man หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็นระดับ Exclusive นะคะทุกคน ถ้าใครอยากได้ตัวพวกนี้ก็คือสามารถซื้อได้ด้วย Robux แล้วก็อันนี้ก็คือสามารถซื้อแยกได้ก็คือ ที วี Woman กับ Titan Camera Man นั่นเอง ต่อไปนะคะก็คือจะมีโอกาสซื้อ Game Pass คือ Lucky ก็คือโอกาสที่จะได้ตัวหายากเพิ่มขึ้น พร้อมกับคูณจำนวนเงินไปนั่นเอง แล้วก็จะมีการซื้อ Luck Boost Coin Boost ซึ่งเราเนี่ยก็สวมใส่เหมือนจะใช้งานได้ปะแล้วก็จะมี Coin ให้เราซื้อหรือว่าเป็นพวกเหรียญอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นที่สุ่ม Summon Unit เนาะ มันจะมีเวลา reset ของตัวกาชาด้วยเหมือนกัน ตรงนี้นั่นก็คือจะมีหน้าตาการสุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวละครในการรีเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป อย่างเช่นในตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง ตัวที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยคือจะมีระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็น uncom เป็น common นะคะขออภัยเป็น speaker man uncommon คือ camera man สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือ large speaker man ค่ะทุกคน ต่อไปเป็นระดับ epic คือ สี่เปอร์เซ็นต์ large ที วี man และตัวสุดท้ายคือที่หายากที่สุดก็คือ Titan ที วี man หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอง ซึ่งในส่วนของอัตราการสุ่มเนี่ยก็คือ summon หนึ่งครั้งหนึ่งเห ร้อย แต่ว่าถ้าสุ่มแบบ สิบ ครั้งจะลดไป หนึ่งร้อยนั่นเองนะคะ ก็คืออันนี้เนี่ยจะคุ้มสุด เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า หน้าตาของ map จะหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้คืออยู่ใน private server เพราะมันฟรีนั่นเอง ในส่วนของด่านของเขาเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ สาม choice ให้เลือกอย่างแรกคือ Toilet City ระดับ easy นะคะ ซึ่งก็จะได้เงินประมาณนี้ถ้าผ่านด่าน ซึ่งอันนี้เหมือนเขาจะ recommend ว่าต้องมีพวกแบบ unit ตัวเริ่มต้นอะไรแบบนี้ นี่ด่านนี้ค่อนข้างผ่านง่ายนะ easy ต่อไปด่านต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นอันนี้เลยก็คือ desert นะคะ หรือว่าเป็นทะเลทรายระดับ hard ได้เงิน สองร้อย นะคะ ถ้าผ่านด่าน recommend คือตัว rare บวก unit นั่นเอง เพราะว่าด่านนี้เนี่ยค่อนข้าง monster โหดอยู่เหมือนกัน แล้วก็ตัวสุดท้ายนะก็คือด่านนี้เลย Camera Man เอช คิว เป็นระดับ Insane นะคะ ใช้เงินแบบว่าพอชนะเนี่ยจะได้เงิน สี่ร้อย แล้วก็จะมี recommend คือ Epic บวก unit นั่นเอง เพราะว่ามอนด่านนี้เนี่ยโหดมาก แล้วก็ด่านนี้เนี่ยค่อนข้างพิเศษนะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าใครเนี่ยผ่านด่านไอ้ Camera Man เอช คิว ได้เนี่ยจะได้ free exclusive crate นะคะ หรือว่าเป็นกล่องที่ exclusive มากๆ ถ้าผ่านด่านนี้เป็นครั้งแรกนั่นเองนะคะ หลังจากที่เป็นอ่าในส่วนของกิจกรรม Scientist Update ไป ก็คือถ้าใครอยากได้ก็ต้องมาเล่นด่านนี้ให้ผ่านนั่นเอง เริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นโหมด hard นะคะ ด่าน Easy เนี่ยมันได้เงินน้อย เราจะเล่นด่านนี้นะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้ประมาณ ห้า คนในเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง ไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่ สาม ตัวละครให้เล่น เพราะว่าเราไปแอบเล่นกับแฟนมาแล้ว ซึ่งจะมีในส่วนของวิธีการเล่นนะค่อนข้างง่ายนะคะ ระบบเข้าใจง่ายดี เอาล่ะ เข้ามาในด่านเรียบร้อย นี่คือหน้าตาของ map นะทุกคน บรรยากาศแบบก็ถือว่าดูดีง่ายๆนะคะ แล้วก็ป้อมเนี่ยจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะขอวางตัวนี้ไปก่อนเลยฮะ นี่ อ่า วาง Last Speaker Man วางไปเลยละกัน ในส่วนของด่านเนี่ยก็คือจะเป็นโถส้วมซะส่วนใหญ่นะคะ ดูดิ ดูไอตัวนี้ดิ โอ้โห หน้าโคตรหล่อเท่ แล้ว monster ที่ออกมาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นห้องน้ำนะคะ ดูดิ โอ้โห บอกเลยว่าน่ากลัวจัดๆฮะเอาล่ะ ในส่วนของปุ่มเนี่ยก็คือจะมีการวางตัวละครหรือว่า unit แบบนี้ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถวางได้ประมาณ สิบห้า ตัวต่อคนหนึ่งนะคะทุกคน ซึ่งจะวางตัวอะไรก็ได้เป็นจำนวน สิบห้า ตัว นี่ ก็คือวางรวมๆกันให้ได้ สิบห้า ตัวก็คือจะเป็นการตันของคนคนหนึ่งนะคะในการวาง ในส่วนของการกดคลิก อ่า ในส่วนของ unit ของเราเนี่ยจะมีในส่วนของทางด้านฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีบอก stat อยู่ไม่ว่าจะเป็นชื่อก็คือ Last Speaker Man ที่เราวางไป มี damage บอกนะคะ แล้วก็การเอาว่าเออค่าถัดไปเนี่ยเพิ่มหรือว่าลดอะไรไปบ้าง Attack Cooldown Attack Radius อัปเกรดใช้เงินเท่าไหร่ แล้วก็มีระบบไอ้นี้ด้วยฮะ เป็นแบบตั้งค่า last strongest weakest อะไรอย่างนี้ด้วย คือเจ๋งนะ แล้วก็มีระบบเลเวล เดี๋ยวทำการอัปเกรดให้ดูแป๊บนึงค่ะ อันนี้คือจะเป็นเลเวลหนึ่งค่ะทุกคน ซึ่งค่อนข้างโหดเหมือนกันถ้าเล่นคนเดียวนะ แล้วก็ถ้าใครเล่นหลายๆคนเนี่ย พวก monster เนี่ยก็จะโหดตามไปด้วย เออ ก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายเกินไป แล้วก็ wave อันนี้จำไม่ได้ว่า wave สูงสุดเท่าไหร่ น่าจะประมาณ สามสิบ wave มั้งค่ะ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะของแต่ละด่านเนาะ อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน จะมี skip wave อยู่ข้างบนนะคะที่ทุกคนสังเกต เดี๋ยวเราจะอัปเกรด วางห้องน้ำ เอ้ยวางไอ้ Speaker Man ตีไปซะ เออ เล่นคนเดียวแบบ easy นะคะ แล้วก็ด่านจะหน้าตาแบบนี้ อันนี้จะเป็นด่านทะเลทรายนะคะ ซึ่งก็จะมีทางเดินทางเดียวไม่ได้ซับซ้อน นี่ดูจากทรงเห็นปะ นี่ นี่แล้วก็จะมีเลือดป้อมประมาณ ห้าร้อย นั่นเอง แล้วก็จะมีการวางแบบนี้ด้วย ถ้าทุกคนจะวางเนี่ยมันจะมีกดตัว R นะคะ เป็นการ rotate หรือว่าหมุนในส่วนของตัว unit ส่วนตัว X เป็นการ cancel ในการวางตัวละครนั่นเอง ในส่วนของการตั้งค่าเนี่ยไม่มีตั้งค่า skip wave นะคะ ก็คือต้องกด skip wave ข้างบนเอาเอง โอเคนะ ในส่วนของ map เขาอาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะกำลังอยู่ในช่วงแบบพัฒนาอยู่แต่ว่าคนเล่นเยอะมากนะคะ ประมาณหมื่นกว่าเลยในตอนนี้เลยก็ว่าได้เอาล่ะเดี๋ยวขออัดในส่วนของตัวนี้ก่อน มี wave หกจะมีโอกาส rate เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ข้างบนด้วยว่าจะ complete เมื่อไหร่นะคะ เราจะมีอยู่ สาม ตัวละครที่เป็นตัว unit นะคะ ก็คือจะเป็น Speaker Man Effect เนี่ยไม่ค่อยมีอะไร เปลี่ยนแค่ในส่วนของตัวหัวกับรูปร่างที่ตัวใหญ่ขึ้นเท่านั้นเอง อันนี้จะโจมตีแบบใช้มือปกตินะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองวางไอ้นี่ดู อันนี้มันคือ Camera Man นะคะ เป็นไอ้กล้อง นี่อ่ะลองดูสิ หน้าตามันจะอารมณ์แบบกล้องวงจรปิดนะคะ แล้วก็ถือปืนพกด้วย เอาสิโคจะเฟี้ยวฟ้าว เดี๋ยวลองดูก่อน Camera Man damage ยี่สิบ นะคะ Attack Cooldown หนึ่ง Attack Radius เก้า วงค่อนข้างกว้างนะคะ เริ่มต้นไอตัว Camera Man ตัวนี้ ส่วนตัวเริ่มต้นที่ทุกคนจะได้มาเนี่ยจะเป็นตัวนี้ฮะ ไอ Speaker Man นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยวงมันอาจจะค่อนข้างเล็กไปหน่อยนะคะทุกคน ถ้าทุกคนสังเกตโอ้มันจะค่อนข้างตัวเล็ก นี่ตัวนี้เลย จะเป็น Speaker Man จะเป็นตัวเริ่มต้นที่ทุกคนอาจจะต้องได้มาตัวนี้นะ ต่อไปเป็น หกร้อยนะคะ อัปเกรดตันอยู่ที่ประมาณเวลสามนะคะตามแต่ละตัวเลย ส่วนใหญ่จะอัพเวลจนถึงเวลสี่ก็คือตันและแต่ละตัวนะทุกคนย้ำว่าแต่ละตัวบางตัวก็ไม่แน่อาจจะมีให้อัพเยอะขึ้นก็ได้นะ เป็นไงฮะ นี่ไงเวลสามบางตัวก็อัพได้แค่เวลสามนะคะบางตัวก็อัพได้ถึงเวลสี่อัพไปตัวนี้ดูดิ Cameraman นี่ไงวงกว้างจริงด้วย สี่ร้อย Max เวลสามค่ะสำหรับตัว Cameraman เราจะอัพไปตัวนี้ไอตัวนี้นะโหดนะคะ ในตอนนี้ของเรานะย้ำว่าในตอนนี้ของเราเท่านั้น ยังไงเราก็ต้องผ่านฮะ ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า <laughs> แนะนำนะถ้าใครอยากจะฟาร์มเงินจริงๆเนี่ยแนะนำว่าให้เล่นเป็นโหมดแบบโหมด hard หรือว่าโหมด insane ขึ้นไป เล่นโหมด easy เนี่ยมันผ่านก็จริงแหละแต่ว่าได้เงินน้อยนะคะในการผ่านด่านแต่ละทีเนาะเออก็ให้แนะนำว่าให้เล่นโหมด hard หรือว่าจะเล่นโหมดที่ยากแบบ insane อะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะว่ามันจะได้เงินเยอะถึงจะแพ้ก็ได้เงินเยอะนะคะต้องบอกไว้ก่อน
One hour later.
ถึง wave ยี่สิบหกนะคะทุกคน แถม map มันก็กระตุกแล้วเรียบร้อยเราจะจบเอาไว้ประมาณนี้พอ มาลองดูนะคะว่าจะได้เงินประมาณเท่าไหร่ ความ slow โอ้โห กระตุกสุดๆ my goodness ถึง wave ยี่สิบเจ็ดไหมอะอุ้ยถึง wave ยี่สิบเจ็ดโอเค ไหนดูดิ ลบไปทีละ สี่ร้อย อืม เข้ารัวๆ เรียบร้อยฮะ พังได้เงินมาประมาณ หนึ่งร้อยแปด นั่นเองฮะ แล้วก็คูณหนึ่งด้วย เพราะว่าเราไปใส่โค้ด เหมือนวิธีการใส่โค้ดเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการใส่โค้ดแบบนี้นะคะ เหมือนใช้งานได้โค้ดหนึ่ง แต่อีกโค้ดหนึ่งเนี่ย อันนี้ไม่รู้ว่าเราเคยใส่ไปยังมันเลยกดใช้งานไม่ได้นะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็จะวางไปยังเซิร์ฟเวอร์หลัก งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการอันนี้กันก่อน มาสุ่ม summon unit กันก่อนฮะ ดูดิว่าจะได้ตัว epic หรือ legend ไหม เพราะว่าเรามีตัว rare แล้วตัวนี้ยังไงดิหนึ่งสองสาม อุ้ยตัว rare นะคะแต่เรามีแล้วว่าตัวเนี้ยก็คือเราเราเกลือนะอ่ะสมมุติเราจะขายตัวนี้ก็คือขายได้น้อยมากนะจากการสุ่มหนึ่งร้อยขายได้แค่ประมาณเท่านี้เองยี่สิบห้าบาทอ่ะกดขายไปนะคะประมาณนี้เลยเนาะโอเคในส่วนของวิธีการเล่นจะประมาณนี้นะคะคนเล่นเยอะมากๆส่วนวิธีการใส่โค้ดให้เราเนี่ยไปกดที่แชทตรงทางด้านมุมบนซ้ายนะคะแล้วก็ให้ใส่ตามนี้ไปเลยมันจะมีอยู่ประมาณสองโค้ดที่เราไป search มาสำหรับโค้ดแรกก่อนเนาะจะเป็นโค้ดนะคะเป็นอันนี้ก่อนต้อง slash แล้วก็ตามด้วย redeem แบบนี้ตามด้วยใส่โค้ดนะคะซึ่งโค้ดแรกจะเป็นโค้ดที่มีชื่อว่า summon fix นั่นเองใส่ตามนี้ไปนะคะ slash redeem summon fix กด enter เหมือนเขาบอกว่าโค้ดนี้จะเป็นการคูณหนึ่งค่า lucky แล้วก็จะได้เงินมาอีกประมาณหนึ่งร้อยแล้วก็อีกโค้ดหนึ่งนะทุกคนจะเป็นโค้ดที่เราเนี่ยเพิ่งใส่สดๆร้อนๆเลยนั่นก็คือโค้ดนะคะที่มีชื่อว่านี่เลย slash redeem แล้วก็เว้นนะคะแล้วก็ตามด้วย cool scientist ซึ่งโค้ดนี้นะคะจะให้เงินมาประมาณหนึ่งร้อยพร้อมกับคูณค่า luck หนึ่งซึ่งเมื่อทำการกด enter เป็นเห็นปะ you already redeem this code ก็คือเราสวมใส่โค้ดนี้ไปแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะรีวิวเอาไว้ประมาณนี้นะใครจะมาเล่นแบบที่เป็นแบบ toilet หรือว่าห้องน้ำนั่นเองนะทุกคนเป็นแบบแนวป้องกันฐานที่เป็นพวกแบบ monster ห้องน้ำ unit เป็นพวกแบบกล้องวงจรปิดพวกทีวีอะไรเงี้ยจากการ์ตูนของทางยุโรปซึ่งยังไม่มั่นใจชื่อการ์ตูนด้วยซ้ำนะคะว่ามันชื่อ Skibidi หรือว่ามันชื่ออะไรกันแน่ใครรู้ก็มาแนะนำกันได้นะส่วนวันนี้นะต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนแล้วกันเนาะเอาไว้เจอกันในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม